วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของนวัตกรรม Design Thinking นะคะ นวัตกรรมของเราชื่อ Let Me Talk with You ค่ะ นวัตกรรมนี้ช่วยแก้ปัญหาผู้ที่มีความรู้สึกเหงา ท้อแท้ เศร้าใจ ต้องการเพื่อนระบาย ลดปัญหาอาการซึมเศร้า ลดการเกิดภาวะเครียดหรือฆ่าตัวตาย ลดการหาทางออกไม่เจอของปัญหาต่างๆ ค่ะ โจทย์ที่สนใจ ทำไมคนเราถึงรู้สึกเศร้าใจเวลาที่ไม่มีใครฟังเราระบายค่ะ เก็บข้อมูลกับแบบฟอร์มสอบถามนิสิตคณะวิทยาลัยการศึกษาสาขาภาษาอังกฤษจำนวน 20 คนค่ะ จากที่วิเคราะห์ข้อมูลพบว่านิสิตส่วนมากมีภาวะซึมเศร้า เครียด หรือท้อแท้ใจ เพราะว่าไม่มีคนรับฟังหรือระบาย หรืออาจจะไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้เพราะอายหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากได้ระบายหรือมีคนให้คำปรึกษา น่าจะช่วยลดความเศร้า ความท้อแท้ และความเครียดของนิสิตได้ ประเด็นที่เลือกคือ สามารถระบายเรื่องที่อยู่ในใจได้ พูดคุยกับใครสักคนโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้จักกันค่ะ วิธีแก้ปัญหาที่คิดมานะคะ ก็จะมีเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน ส่วนไอเดียที่เลือกนะคะก็คือแอปพลิเคชัน เพราะว่าเข้าถึงง่ายสามารถใช้ได้ตลอดเวลา สโลแกนคือ ไม่จำเป็นจะต้องรู้ว่าคุณพูดคุยกับใครอยู่ หากการระบายหรือพูดคุยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น นั่นคือเรื่องที่ดีก็พอแล้วค่ะ วิธีการใช้งานต้นแบบนวัตกรรมนะคะ ก็คือเราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ล็อกอินเข้าไปแล้วเราก็จะเลือกบทบาทค่ะว่าจะเป็นผู้พูดหรือผู้ฟัง ถ้าเราเป็นผู้พูดเราก็จะมีหน้าที่ระบาย ผู้ฟังก็จะฟังเราโดยที่เราไม่รู้ว่าผู้ฟังเป็นใคร ส่วนถ้าเราเลือกบทบาทเป็นผู้ฟัง เราก็จะไม่รู้ว่าผู้พูดเป็นใคร มีหน้าที่ฟังและให้คำปรึกษาแก่ผู้ฟังค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ